ด่าทอเสียหายเอ้ยไปโกรธแค้นอะไรทำไมรับงานใครมาหรือเปล่านะเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรต่างๆนะ นะเขาก็ไม่สนใจเขาก็ทำหน้าที่ตรวจสอบเขาอันนี้ผมเห็นด้วยกับดิเรกฤทธิ์นะ ปกติผมไม่ชอบหรอกสวไม่ชอบที่มาแต่ว่าแต่ละคนก็มีความรู้ความสามารถนี่ต้องยอมรับนะอย่างคุณดิเรกฤทธิ์ก็มีความรู้ความสามารถ นะเพราะฉะนั้น การที่เขาตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีครับ ถึงแม้
ทนายเดชาครับ ทนายเดชาไปคุยกับสวมาว่างั้น นี่ทนายเดชานะครับ แม่ถึงแม้ว่าสวจะมีที่มาจากเผด็จการแต่ว่าสวนั้นขอทำคุณงามความดีให้ประเทศชาติสักครั้งหนึ่งก่อนเถอะก่อนที่จะ ไอ้นี่หมดอำนาจแต่จริงๆก็หมดอำนาจไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีอำนาจอยู่เป็นรักษาการนะฮะสวเดชาบอกโอ้โหนี่ไงสวนี่ก็ยังมีความดีความงามอยู่เห็นไหม นะครับถึงแม้ว่าเราจะไปว่าเขาเป็นเผด็จการก็เถอะ <laughs> นี่ฮะสวบอกไอ้ทักษิณนี่มันเหิมเกริมมากเกินไปมันนึกอยากจะตั้งใครมันก็ตั้งนะครับมันไม่สนอะไรเลยว่าอย่างนั้นนะสวว่าอย่างนั้น นะครับแหม นะ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ โอ้สวนี่ทำถูกจริงๆฮะนะ ลุงตู่คิดไม่ผิดจริงๆที่ตั้งสวมานะครับ เนี่ยเห็นฤทธิเดชของรัฐธรรมนูญปี 60 หรือยังฮะ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะคนคิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้มานี่มันสุดยอดสุดยอดนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสวชุดนี้นะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นครับถามหน่อย มันนึกอยากจะตั้งใครมันก็ตั้งไปเรื่อยเปื่อยตั้งไปเลยตั้ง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  เห็นไหมติดคุกมีคดีความกูไม่สนกูตั้ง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 ไป นะมันเหิมเกิมขนาดไหนอ่ะ นะครับโอ้โห จริงๆนะ ไอ้ทักษิณนี่มันจริงๆมันเหิมจริงๆนะครับมันคิดว่ามันใหญ่โตใหญ่ครับประเทศมากนะมันคิดว่ามันไม่มีใคร ทำอะไรมันได้ก็สวก็เลยต้องสั่งสอนมันซะบ้าง นะครับแหมงานนี้ทักษิณคงจะแบบ นะคงจะต้องไอ้เนี่ยสู้สุดฤทธิ์อะนะครับ นะดูซิว่าเศรษฐามันจะรอดไม่รอด นะศาลก็ให้โอกาส ให้โอกาสนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้ด้วยพลังภายในของทั้งสองนะถ้าเปรียบเป็นหนังก็โอ้เป็นหนังกำลังภายในนะ นะครับต่อสู้ด้วยกำลังภายในเฮ้ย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 อะไรเงี้ย หนังจีนกำลังภายใน นะว่าใครจะมีฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อิทธิเดชมากกว่ากันนะครับเจอฝ่ามือ40สวปะทะฝ่ามือแมวนะฮะใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไป แหมงานนี้นะครับ ทนายเดชาถึงขั้นต้องออกมาเชียร์สวเลยคิดดูสินะ ปกติทนายเดชานี่แก นะครับจะเป็นฝ่ายที่ว่าสวซะมากกว่าว่าลุงตู่ซะมากกว่าขนาดทนายเดชายังตาสว่างนะคิดว่า นะแต่ก่อนนี่ด่าลุงตู่นะทนายเดชา นะแต่ก่อนนี่โอ้โหแบบโอ้อย่ามาเลยเพราะคุณเอ้ยอย่ากลับมาอีกเลยแต่ตอนนี้บอกว่าอะไรนะคิดถึงลุงตู่ <laughs> ตอนนี้แบบว่ากลายเป็นว่าคิดถึงลุงตู่ นะครับแม่ นะเนี่ยแหละประเทศชาติมันไม่ได้ไปไหนมาไหนอะนะนี่ถ้าลุงตู่มาก็ประเทศชาติมันก็ได้ไปต่อเจริญรุ่งเรืองเลยเห็นไหม เนี่ยต้องมาสะดุด นะครับสะดุดเพราะไอ้เศรษฐาเนี่ยนะฮะเพราะไอ้ลูกกระจอกเศรษฐาเนี่ยไป นะไปแต่งตั้งพิชิตเนี่ย นะครับใช่ไหม แทนที่ประเทศชาติมันจะได้พัฒนาผู้นำจะได้ประเทศชาติจะได้ อะไรต่อไป นะเรื่องลุงตู่ป่านนี้ก็ได้ทำแล้วทำอยู่ทำต่อเลยเห็นไหม นะครับ ประชาชนคนไทยก็ไปเลือกกันจ้าไอ้แมวเนี่ยนะฮะ เลือกกันจริงๆอะไรเพื่อไทยเนี่ยนะ ไอ้พวกแสดงบอกก็ยังเลือกเหมือนเดิมแหละ <laughs> ต่อให้เศรษฐาผิดก็ยังเลือกเหมือนเดิมก็ยังเลือกอุ๊งอิ๊งเหมือนเดิม นะ เบื่อหน่ายครับเบื่อหน่ายกับประชาธิปไตยจริงๆ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ